สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันในทุกเช้าเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตหรือว่ามาสรุปข่าวของเชลซีในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกวันนะครับ กับช่วงของ Blues Today นะครับ ก็ก่อนที่จะไปติดตามข่าวความพร้อมก่อนเกม แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจครับ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับเกมคืนนี้นี่เตะกัน 3 ทุ่มนี่ แนะนำเลยฮะให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้จะได้ดูฟุตบอลสดชื่นกันตลอดทั้ง 90 นาทีนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับ GL Next ครับ Next to the Edge ครับขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับใครสนใจอยากไปดูตัวจริงนะครับก็สามารถไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th ครับแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ธรรมชาติอย่าง Manee Organic ครับผลิตภัณฑ์ที่ดีสำหรับแม่และเด็กนะฮะสามารถไปหาซื้อกันได้ครับที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าจะเป็นที่ Shopee และ Lazada ก็มีจำหน่ายแล้วเช่นกันนะครับข่าวที่น่าสนใจครับเมื่อวานนี้น่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์ลัมพาร์ดเยอะเลยครับไปที่ลัมพาร์ดเนี่ยพูดถึงการรับตำแหน่งคุมทีมชั่วคราวครับเขาบอกว่าถ้าเจ้าของทีมคนที่ทำงานที่นี่คนที่เป็นคนตัดสินใจต่างๆทีมแพทย์คนดูแลชุดแข่งหรือใครก็ได้ในทีมนี้ต้องการจะคุยกับผมเรื่องอะไรก็ได้เพราะงานของผมคือการพยายามช่วยทุกคนครับและตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของผมคือการช่วยทีมเก็บผลงานในสนามให้ได้ผมคิดว่ามันชัดเจนตั้งแต่ชื่อตำแหน่งของผมแล้วว่างานของผมคืออะไรผมต้องทำทุกอย่างครับที่ทำได้ให้ดีที่สุดภายในระยะเวลาที่มี เพื่อโชว์เห็นว่าผมจัดการทีมและโค้ชนักเตะได้และจากนั้นค่อยมาคุยกันนี่เป็นสโมสรที่ผมผูกพันมากๆผมอยากให้งานนี้ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับแฟรงค์ลัมพาร์ดครับยังเผยว่าตนเองเนี่ยเข้ามาดูเกมที่เชลซีเจอกับลิเวอร์พูลเมื่อ2สัปดาห์ก่อน เพราะเรียกว่าเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ได้เริ่มพูดคุยใดๆทั้งสิ้นกับคนในสโมสรส่วนเรื่องการเจรจากับผู้บริหารระดับสูงในภายหลังเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีครับตัวเขาเองก็พร้อมแล้วที่จะทำงานที่จะรับมอบหมายให้ดีที่สุดจะเปิดกว้างและตรงไปตรงมากับทุกคนในทีมนะครับ ขณะที่ The Times ครับบอกว่าไอเดียที่จะดึงตัวแฟรงค์ลัมพาร์ดกลับมาคุมทีมเชลซีเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับเสียงนกหวีดสุดท้ายในเกมกับสเปอร์ทำให้เหล่าผู้นำของสโมสรเนี่ยเริ่มพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ที่ต้องการใช้มาตรการขั้นรุนแรงนะครับก็จริงๆเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวมาโดยตลอดจะเห็นว่า มันมีสัญญาณบางอย่างนะครับทั้งสีหน้าของท็อดโบลี่นะครับหรือแม้กระทั่งคำพูดที่บางทีแฟนบอลไปถ่ายหลังจากจบเกมเนี่ยจะเห็นได้ว่าเหมือนท็อดโบลี่ก็เริ่มไม่เอาแกรมพอตเตอร์แล้วเหมือนกันนะฮะ ขณะที่แมตต์ลอครับบอกว่าแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรแต่มีรายงานชัดเจนแล้วว่าโจเอ็ดเวิร์ดครับแอชลีย์โคและคริสโจนเนี่ยจะทำงานร่วมกับแฟรงค์ลัมพาร์ดไปจนจบซีซั่นนี้นะครับ ขณะที่นาธานกิสซิ่งบอกว่าเบนโรเบิร์ตส์ครับโค้ชผู้รักษาประตูจะยังอยู่กับเชลซีต่อไปแม้ว่าแกรมพอตเตอร์จะโดนปลดแล้วก็ตามนะครับ ส่วนฝั่งของจอห์นเทอร์รี่ครับพูดถึงการกลับมาคุมทีมเชลซีของแฟรงค์ลัมพาร์ดทาง Twitter ครับเขาบอกว่าเป็นข่าวที่ไม่น่าเชื่อสำหรับทุกคนที่เชลซีกับการได้แลมกลับมาครับ ผมรู้ว่าเขาทำงานแบบไหนแฟรงค์มีทีมของเขาและถ้าผมอยู่ในตำแหน่งผมก็จะมีเช่นกันผมจะไม่ให้ใครพูดไร้สาระเพราะลัมพาร์ดคือนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราและนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับโอ้ก็หนุนหลังเต็มที่นะสำหรับทางจอห์นเทอร์รี่กับการแต่งตั้งแฟรงค์ลัมพาร์ดนะครับ ขณะที่มาเตโอโควาซิชครับออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงการปลดพอตเตอร์แล้วก็แต่งตั้งแลมพาร์ดครับเขาบอกว่าพวกเรารู้จักแฟรงค์แลมพาร์ดครับเขาเคยเป็นโค้ชของเราเป็นข่าวดีที่เขากลับมาและพยายามเปลี่ยนฤดูกาลของเราให้ได้เพราะนี่ไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีเลยและเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองครับเพราะสุดท้ายแล้วการไล่โค้ชออกเนี่ยก็ง่ายกว่าการไล่นักเตะ30คนออกจากทีมมันเป็นความรับผิดชอบของเราด้วยเหมือนกันเราต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้ครับและกล่าวขอบคุณกับพอตเตอร์ที่อยู่ที่นี่และทำหน้าที่ได้ดีไม่ใช่เรื่องง่ายครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายในสโมสรดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีกับตัวเขาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็พูดในลักษณะเชิงกลางๆนะสำหรับทางมาเตโอโควาซิชนะครับขณะที่รอยฮอดสันครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงการแต่งตั้งแฟรงค์ลัมพาร์ดครับ รอยฮอดสันตอนนี้ก็ได้รับการคุมทีมขัดตาทัพเหมือนกันฮะขัดตาทัพคริสตัลพาเลซจนจบฤดูกาลครับเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบ้าคลั่งครับที่นำแฟรงค์ลัมพาร์ดกลับมาที่เชลซีครับแต่มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดมากก็ได้ตัวเขาเองก็อยากกลับมาทำงานมากๆครับเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีเป็นคนในวงการฟุตบอลที่ดีและเป็นคนของเชลซีที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณอยากได้ใครสักคนมาดูแลทีมในช่วงอ่อนไหวและยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรแบบนี้แฟรงค์คือบุคคลที่เหมาะสมมากๆนะครับก็รอยฮัดสันอาจจะมองเรื่องของแฟรงค์ลัมพาร์ดที่อาจจะมาประสาน บรรยากาศห้องแต่งตัวให้ดีขึ้นอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจาก ESPN ครับเมื่อสักช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับบอกว่าคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยจะได้รับการพิจารณาให้กลับมาคุมทีมเชลซีเป็นครั้งที่ 2 หากเจ้าตัวย้ายออกจากเรอัลมาดริดแต่ CBS Sport ครับออกมาสวนทางครับเขาบอกว่าคาร์โล อันเชลอตติไม่ใช่ตัวเลือกในตำแหน่งผู้จัดการทีมถาวรของเชลซีนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้แบบนั้นนะครับเพราะว่าด้วยอายุของคาร์โล อันเชลอตติด้วยบางทีอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับ ทางนโยบายของสโมสรเพราะว่าสังเกตดีๆครับว่าเขาเล็งไปแต่โค้ชที่อายุน้อยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าเปเช่เนี่ยกลับมาสนใจฮาคิมซีเยกอีกครั้งโดยต้องการให้ปีกวัย30 ปีไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ดูแล้วย้ายแน่นะสำหรับทางฮาคิมซีเยกเพราะว่าไม่ได้อยู่ในแผนนะครับ ขณะที่สื่อในสเปนรับรายงานว่าเชลซีเนี่ยสนใจในตัวของจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ครับผู้รักษาประตูของทีมบาเลนเซียครับโดยในทวารวัย 22 ปีรายนี้นี่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมบาเลนเซียแต่การจะดึงตัวเขานั้นเป็นเรื่องยากครับเนื่องจากจะมีสัญญาถึง 4 ปีและมีค่าฉีกสัญญาที่ 87 ล้านปอนด์นอกจากนี้ยังต้องเจอการแข่งขันจากแมนยูไนเต็ดที่เล็งผู้รักษาประตูรายนี้ไว้เช่นกันนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากสกายอิตาเลียครับ พูดถึงบทสัมภาษณ์ของเฟเดริก มาซาร่าครับผู้บริหารของเอซีมิลานที่พูดถึง สถานการณ์ของราฟาเอล เลอาครับเขาบอกมันเป็นความต้องการ ตรงกันที่จะต่อสัญญาครับถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับตอนนี้ยังมีความซับซ้อนหลายอย่างแต่เราก็มีความมั่นใจว่าจะจัดการเรื่องนี้ตอนจบฤดูกาลได้คงบอกยากครับว่าโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์เพราะมันมีแค่ต่อสัญญาได้หรือไม่ได้แปลว่าเรื่องนี้มันก็ 50-50 เสมอครับมีหลายครั้งที่เราเกือบบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วแต่บางครั้งก็ดูเหมือนไม่ใกล้เคียงเลยมันคือสถานการณ์ที่เราต้องจัดการให้ได้นะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ของราฟาเอล เลอาแต่ว่าดูแล้วถึง จะเจ้าตัวจะไม่ต่อสัญญาหรือเชลซีก็ไม่น่าจะไปไล่ล่าแล้วครับเพราะว่าเชลซีก็ปีหน้าก็ได้เอ็นคุนคูเข้ามาแล้วก็มูดริกก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าดูแล้วน่าจะยากและสำหรับราฟาเอล เลอานะครับที่เหลือเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเบอร์ลี่เนี่ยครับที่เป็นทีมแรกในแชมเปี้ยนชิพที่คว้าตั๋วขึ้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับหลังจากที่เอาชนะมิดเดิลสเบรอได้นะครับก็เป็นการเจอกันของไมเคิลคาริกครับกับทางด้านของแวงซองกอมปานีนะครับซึ่งเบอร์ลี่เนี่ยทิ้งห่างอันดับ39แต้มขณะที่เหลือการแข่งขัน6นัดเพราะฉะนั้นเบอร์ลี่ก็ขึ้นชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับส่วนฝั่งของเลสเตอร์ครับที่กำลังมองหากุนซือนะครับก็ล่าสุดมีรายงานว่าเลสเตอร์ได้พูดคุยกับเจสเซ่มาร์สครับอดีตกุนซือของลีดส์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการทำงานแทนที่ของแบรนแดน โรเจอร์ที่อำลาทีมไปแล้วนะครับอันนี้เป็นรายงานจากทาง The Athletic นะครับขณะที่ราฟาเอล เบนิเตสแล้วก็แซม อาลาไดส์เนี่ยก็มีชื่อในการลุ้นคุมทีมแบบขัดตาทัพ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะ เป็นใครครับที่เข้ามาคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งสถานการณ์ย่ำแย่นะครับมีโอกาสที่จะตกชั้นด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยข่าวอื่นๆดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็มีข่าวจากไซมอนฟิลิปพูดเพิ่มเติมครับบอกว่าเชลซีเนี่ยประทับใจในตัวของหลุยส์เอนริเก้หลังจากสัมภาษณ์กันแบบตัวต่อตัวในลอนดอนนะครับและกุนซือชาวสเปนเนี่ยก็ประทับใจกับโครงการของสโมสรด้วยแต่เขาต้องใช้เวลาในการตัดสินใจในเรื่องนี้เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับอันนี้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นประมาณสัก 1 ชั่วโมงที่แล้วเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับส่วนแฟรงค์ลัมพาร์ดนี่เห็นว่า เรื่องของแอชลีย์โคก็เตรียมเข้ามาอย่าง มาช่วยงานนะครับแต่เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะมาช่วยงานแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับทางแอชลีย์โคนะครับนี่เป็นข่าวที่น่าจะสรุปครบแล้วครับผมพยายามหาไปด้วยนะครับสดๆเลยว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอีกแต่ก็น่าจะครบถ้วนครับไม่น่าจะตกหล่นอะไรแล้วถ้ามีตกหล่นเพิ่มเติมก็ไปดูกันได้ทาง Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับแล้วก็ผมลงคลิปของการวิเคราะห์ก่อนเกมที่เจอวูฟแล้วนะครับใครสนใจก็ไปดูคลิป ที่ผมลงไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ